สวัสดีครับ สวัสดีนะครับผม ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ปางช้างแม่แตงนะครับผม ตอนนี้เราก็พาน้องภูพิงเรา มาอยู่ตรงหลักของเขาแล้วนะครับ คืนนี้แล้วเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ภูพิงเราก็เดินทางวันนี้ปลอดภัยนะครับผม ขอบคุณแม่แม่พี่พี่แม่แม่ FC ด้วยนะครับ วันนี้ก็มี พี่ FC ครับมากับเราด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอบพระคุณมากนะครับ ที่มารับมาส่งแล้วก็มา กับน้องนะครับ แล้วก็ มีแม่แม่ FC ที่ ให้กำลังใจนะครับ ทาง ไลฟ์สดของเราในวันนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับอ่ะวันนี้เราก็ไปหาผู้พิงกันหน่อยนะครับแหมวันนี้ก็ปล่อยให้ เล่นนะ เมื่อกี้เราก็ไปชาร์จแบตโทรศัพท์นะครับขึ้นมานะครับอ่ะผู้พิงไปลูก เล่นน้ำไหมครับ เล่นน้ำไหม ฮะ เอาน้ำเปล่าเล่นน้ำเปล่า หิวเปล่าครับหิวไหม หิวยัง หิวยังครับ หิวยังครับสุดหล่อ หิวไหม อ๋อหิวแล้วเหรอครับ กินน้ำหรือเปล่ากินน้ำหรือกินกล้วย กล้วยเหรอครับอ้าปากหน่อยลูกอ้าปากหน่อยโอ้โหมอมแมมมากเลยนะมาถึงก็ดูครับเล่นโคลนหมดเลยนะครับมอมแมมมากเลย ถูตัวเลยผมร่วงหมดเลยเนี่ยฮะอะไรสายหัวเหรอยกหัวดิอ่ะยกหัวดิอ่ะยกหัวยกหัวยกหัวยกดิยกดิยกดิเออเออเออยกดิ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 อ้าปากสูงอ้าปากสูงอ้าปากก่อนอ้าปากก่อน สูงดิอ้าปากใกล้หน่อย บนสูง นี่นะครับ ดูฟันน้องนี่ครับโอ้นะครับ นี่นะครับบนกล้วยเรามีเยอะอยู่แต่เราเดี๋ยวให้กินหญ้า เน้นกินหญ้าเยอะๆนะครับเพราะว่าวันนี้ตั้งแต่เขารถมานี่กินกล้วยรู้สึกว่ากระสอบหนึ่งเลยนะ ทั้งอ้อยทั้งกล้วยเลย เมื่อกี้ไม่ยอมกินอะไรเลย อร่อยไหมครับลูกอร่อยไหมครับอร่อยไหม ลูกพิง อร่อยไหมลูก อร่อยแล้วครับ โอ้ดีใจไหมกลับบ้านนะดีใจไหมครับผมดีใจไหมลูก ลูกพิงดีใจหรือเปล่าดีใจเหรอ โอ้อีกแล้วอ่ะ โอ้แมวได้เปล่าเปื้อนหมดเลยเลยนะอาปากมาลูก หิวเหรอครับลูกใช่ไหมหิว อ้าวหิว โอ้หิวอีกแล้ว โอเคครับนี่ก็เดินทางปลอดภัยดีนะครับพอแล้วมั้งลูกโอ้น้ำลายเต็มหน้าแล้ว โอ้ บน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 หน่อยบนหน่อย บนหน่อย บนหน้าปากดิสูง ตรงนี้สูงยกขาดิยกขาดิสูง สูง อาปากสูงอาปากอาปากหน่อย ปากหน่อยปากหน่อยอาปากหน่อยอาปากหน่อ อ้ำโอเคครับ เหลือก็เปลือกอ่ะ บนกวงบนกวงกวงกวงบ๊ายบายหน่อยกวงกวงกวงบนกวงกวงกวงนี่กวง บนกวงกวงนี่กวงกวง อาบน้ำไหมอาบน้ำไหมแป๊บนึงนะครับจะได้คลายร้อนหน่อย เอ๊ะน้ำมันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่อ่ะ เนี่ยลง กินน้ำไหมบน กินน้ำเปล่า กินเยอะแล้วนะน่าจะเล่นน้ำอย่างเดียว โอ้เดี๋ยวเราก็จะอาบน้ำนะครับอ่ะบ๊ายบาย FC นะบนกวงบนกวงบน กวงบนกวงบ๊ายบายบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายบ๊ายบาย บนมันไม่ใช่มันฝั่งนี้ อยู่ฝั่งนี้